ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดี มาเดินตลาดนัดครับทุกคน มาเดินตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลาครับ ตลาดเขาจะมีขายทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ วันสุดท้าย มาเดินตลาดแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ครับ เฉาก๊วยเยาวราชเห็นไหมครับกับข้าวมีมากมายหลายอย่าง คนเยอะด้วยครับ ขณะตอนนี้ดึกแล้วนะครับ
บาททุกถ้วยเลยครับเลือกได้เลยจ้า
ตอนนี้ดึกแล้ว ทุ่มกว่าแล้ว คนก็ยังเยอะอยู่ ครับ เห็นไหมครับน่ากินไหมครับกับข้าวเยอะครับ ตลาดก็จะขายที่โรงเรียนเลยนะครับ โรงเรียนเทพลีลาครับ แถวรามคำแหงครับย่านรามคำแหง ให้เพื่อนๆได้รับชมครับ กับข้าว ผลไม้ขนมมีครบ มีมากมายหลายอย่าง ครับ มีทุกอย่างเลยครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับหมูกรอบน่ากิน เห็นไหมครับ มากมายหลายอย่าง ครับผม อันนี้หอย เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ มาบ่อยก็ถ่ายบ่อยครับให้ได้รับชมกัน นะครับทุกคน ครับ น่ากินน่ากิน กรุงเทพร้อนครับช่วงนี้ อากาศร้อนอบอ้าวฝนไม่ตกมานานละหลายวันละ ต่างจังหวัดตกกันแต่กรุงเทพร้อนร้อน ครับผม ก็เดี๋ยวจะออกทางด้านนอกนะครับเพราะว่ามาเดินพักหนึ่งละ ครับ มาเดินพักหนึ่งแล้ว
เหลือกล่องละ20 บาทเลยครับ
ครับ สตรอเบอรี่ครับกล่องละ10บาท
สตรอเบอรี่กล่องสุดท้ายเหลือ20 บาทนะพี่เอาไป20 บาทเลยครับ35เหลือ20เลยจ้าหวานช่วยๆเลย
เห็นไหมครับ ครับผม อันนี้คือทางออกโซนด้านนอก ครับ ครับผม ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกคนขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ สวัสดีมีความสุขนะครับทุกคน แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ